เขาตาม
กินให้หมด
เดี๋ยวเพชรเดี๋ยวเพชรเขาตาม
กินให้หมด
เขาตามเขาตามเขาตามมัน เร็ว
กินให้หมดพี่ยิมอย่า
เอาข้าวน้ำเค็มข้าวน้ำเค็ม
โอ้น่าสงสาร
อย่าค่ะ
เอาข้าวน้ำเค็มเอาข้าวน้ำเค็มพี่หงใส่พี่ป้อนข้าวน้ำเค็มก่อน
ครับ เออ ใครกดนะ
เคี้ยวไป
กูทำด้วยใจเลยนะ อย่าคายนะ
อย่าขายนะ
เคี้ยวเข้าไปพี่ยิมเคี้ยวเข้าไป
เคี้ยวเข้าไป
เคี้ยวเข้าไปพี่
คืนคืน
เขาสาทำนะพี่ยิม
มันกลัวไปแล้ว
อ่ะกินกินน้ำหน่อย กินน้ำหน่อย
อ๋อ
โอ้ยน้ำตาไหลน้ำตาไหล
ใครใคร
ไม่เอาแล้ว
อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี
เฮ้ย
น้ำตาไหลน้ำตาไหล
ร้องไห้อีกแล้วอะ
ไม่ร้องไห้หรอกเค็ม
เฮ้ย
เลยข้าวข้าวน้ำเค็มไอ้ข้าวคำนั้นนะพิเศษสำหรับเขาคือเกลือทั้งนั้นเลย
ชอบชอบกินเค็มมาก
แล้วในไข่ก็มีเกลือยัดเข้าไปพร้อมกับมะนาว
เดี๋ยวนี้กูไม่เคี้ยวพริกไปด้วย
โอ้ยอุ้ยกูสะใจ
ทำไมตอนมันเกิดป้าไม่มีใครไปทำอย่างนี้อ่ะ
มันไม่ชอบ
ไหนทำปาก
วลีเด็ด
เอาโซน้ำโซน้ำโซน้ำ
เอาไปเอาไป
อ่ะโซน้ำไปสงสาร
เล่นกูกันอย่างนี้
แม่เมื่อกี้น่าอยากน้ำปลาตรงนี้จริงๆเลย
นี่เมื่อกี้พี่พี่บอกให้นะ
เมื่อกี้แป๊บเดียว
ตอนตอนช่วงที่
เป็นการแล้วหมูปลากับไพ่แป๊บนึง
ตอนตอนช่วงที่นาฬิกาเขาดังติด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  เขาเดินมาบอก
หักทุนแล้วนะ
ฮะเที่ยงคืนแล้วมันเกิดกูละ
ได้ไปแล้ว
คือแบบไม่มีใครสนใจเขาเลยไงแบบ
ไม่รวม
เราก็แบบ
รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างเพราะไม่งั้นนะแม่งต้องเล็งละ พอถึงเวลาแม่งต้องเล็งละแต่ว่า
คุณผู้ชมคะ
และแล้ว
คุณและแล้ววันนี้ พี่ยิมก็โดนจะได้
ลูกสาวระวังตัวหาเค้กข้างบ้านแล้ววันเนี้ย เปิดตู้เปิดอะไรมึงซ่อนที่ไหนวะ
หักเหลี่ยมขี้เกียม เอายัง
อ่ะป้อนเลยป้อนเลย
ป้อน
ป้อน
ได้แล้ว
เดี๋ยวให้ป้อนเอง
ไม่มีใครเอานะไม่มีใครเอานะสมสิบ
ไม่เล่นอะไรเฮียเนี่ย